สวัสดี เอฟ ซี คุณยายฝันแม่น ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับโชคดี ชาแนล นะครับ ก็ หวังว่าเพื่อน เอฟ ซี น่าจะรอคุณยายอยู่นะครับ ว่า ฝันย้ำอะไรหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องอนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ ตอนนี้ก็ เอฟ ซี เก่าๆน่าจะรู้แล้วนะครับเนาะ ก็เราอาจจะไม่ได้แจ้งเลขบัญชีวัดนะครับ ก็เดี๋ยวก็ทักทายพูดคุยกันทางไลน์แล้วกันนะครับ พอเมื่อวานนะครับที่แอดลงคลิปน้องไม้นะครับ ก็เพื่อน เอฟ ซี บอกว่ามาซะมืดนะครับ ทีแรกก็ว่าจะไม่ลงนะครับก็กลัว <laughs> บางท่านจะว่าเอานะครับเนาะ เพราะคลิปเด็กมันก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นสะพานบุญให้กับน้องไม้เด็กกำพร้าก็แล้วกันนะครับเนาะเราคิดบวกไว้ก่อนนะครับ เออสำหรับล้อรถนะครับที่ไฟไหม้นะครับเดี๋ยวแอดจะไปดูแล้วก็มาสรุปโค้งสุดท้ายในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี บางท่านที่แนะนำให้แอดไปหลักกิโลนะครับ <laughs> จริงๆหลักกิโลนี่ก็อยู่ประมาณ ขับรถไปก็สิบกว่านาทีเองนะครับ แต่แอดไม่อยากไปนะครับอยากให้เป็นสไตล์ของแต่ละช่องไปมากกว่านะครับ ก็ เร็วๆนี้นะครับไม่แน่อาจจะมี จะเปิดกลุ่มไลน์เนาะ เพื่อแจ้งข่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโบสถ์หรือ ท่านที่อยากทำบุญเนาะช่วงนี้ได้ข่าวว่าที่บ้านคุณแม่ก็ ตอนเย็นๆก็จะเฮกันตลอดนะครับ แอดก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับ ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับคุณแม่เลยนะครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดีเพื่อน
จ้ะ
เอฟ ซี ทุกคนจ้า จ้า
ก็ยังไงเนาะคุณแม่ความฝันหลังจากที่ฝันตั้งแต่รอบแรกอะคุณแม่
ไม่ได้ฟันอะไร ฟันวันนั้นครั้งหนึ่งแต่เขาไม่ได้บอกเลขค่ะ เอฟ ซี ทุกคนจ้า
อืม
เขามาเห็น คนแก่เขาเดินมา เขาเดินมา ความฝันเขามาจากปราสาทเลยค่ะ เขามาเขาเดินแล้วเขาเอาอะไรนะ
ไม้เท้า
ไม้เท้าถือมา แล้วเขามีอะไรใส่ในถุงมา เขามาเขาก็มาให้แม่ค่ะ เขามาเขามาให้แม่ แม่ว่าได้อะไรเขาว่านี่ไม่มีเอาเสื้อแดง มาให้ใส่ให้ชนะเขา เขาว่า
อืม
เสื้อยืดก็สีแดงแป๊ด
อืม
จ้ะเสื้อลิเสื้อยืดสีแดงแดงแดงเหมือนเสื้อแบบนี้แหละเสื้อยืดน่ะ
จ้ะ
จ้ะแดงเหมือนเสื้อแบบนี้แล้วเขาว่า ใส่เด้อใส่เสื้อเดินเด้อให้ชนะเขาให้ชนะบ้านนี้เนาะ ให้ชนะบ้านที่แม่อยู่เนาะแม่ก็ใส่กางเกง
อืม
แล้วก็ใส่เสื้อแม่ไม่เคยใส่กางเกงเกิดมาเนาะแม่ เขาให้ใส่กางเกงยีนเนาะ แม่ก็เดินไปเสื้อก็แดงเนาะ แล้วเขาก็เอาสร้อยคอสร้อยคอไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่มาให้ใส่
อืม
เออไม่ใส่จ้า
จ้ะอ๋อ
จ้าแล้วแม่ก็ใส่เดินไปตามชาวบ้านเขาว่าโอ้ย ยายใส่เสื้อแดงชนะเขาแล้วเขาว่า
อืม
เขาก็ตะโกนแบบนี้แต่ไม่เห็นเลขเลย
คนที่มาให้นั่นเป็นใครคุณแม่ที่เอามาให้
ไม่ ไม่รู้จักเห็นแต่เขาเป็นคนแก่
คนแก่คนเฒ่าอย่างนั้นเถอะ
คนแก่ถือไม้เท้ามา
อืมมาจากปราสาทนั่นเหรอคุณแม่
มา ดูไปเขาก็มาจากปราสาทถามเขามาจากปราสาท
อ๋อ อืม
แล้ว แม่คุณแม่ก็บอกว่าแม่ก็บอกว่าแบบนี้แอดบอกว่า แม่ไม่มีสตางค์
อืม
ไม่มีตังค์ซื้อลอตเตอรี่ไม่มีตังค์ซื้อดอก มันมันเสียแต่หมดก่อนหมดแล้วเนาะ
จ้ะ
แม่ก็ว่าแบบนี้ เขาก็ว่าเอ้าให้ไปเที่ยวเวียงจันทร์ไปเขาให้
อืม
เจ็ดศูนย์แล้วเขาให้ซองเนาะใครซอง
คือว่าคุณแม่ว่าอะไรเขาเอาแกงพะโล้มาให้ใช่ไหม
เอาแกงโพโลมาให้
อ๋อแล้วก็มีไข่ไข่สองใบ
มีไข่สอง เออแล้วดูไปว่าโอ้โต๊ดพี่โต๊ด ทำไมมันมีเจ็ดศูนย์
อ๋อ
เลยคนแม่ ใส่อะไรไปให้ลูกเขาใส่ไปไอ้ศูนย์เจ็ดศูนย์
อ๋อ
เลยได้โต๊ด
อ๋อมันออกอะไรครับเนี่ย
มันออกศูนย์ศูนย์เจ็ด
โหสามตัวเลยเนาะ
จ้า จ้า
อืม ก็
บ้านนู่นเลยแต่ลูกเขาได้สามตัว
ก็ได้ข่าวว่าคุณชองได้สามตัวหลายวันแล้วหลายงวดเนาะอืม
จ้าจ้าหลายสองงวดแล้วสาวก็
แต่ต้อง จ้ะ
เขาได้จ้า
ก็ แล้วยังไงต่อครับความฝันคุณแม่
ความฝันแค่นั้นเลยค่ะ
แค่นั้นเองไม่ฝันอีกเลย
จะไม่ฝันอีกเลย
แล้วไปดูร่างทรงเขาว่ายังไงมั้งคุณแม่
ร่างทรงเขาว่าเขาว่าเออคุณแม่คุณแม่ไม่ได้มาชาร์จแบตเขาว่า
ชาร์จแบต
เออเขาว่าคุณแม่
อ๋อมามาเสริมดวงว่างั้นเนอะอ๋อ
มาเสริมดวงเนาะแต่เขาสมมติเขาว่าคุณแม่ไม่ได้มาชาร์จแบต
อืม
ถ้าคุณแม่ได้มาชามามาเสริมดวงคุณแม่ก็ ไม่ขาดสองสองงวดเขาว่าแบบนี้
อืม คือยังไงก็เข้าสองงวดที่แล้วอืม
จ้าถึงไงก็เข้าเขาว่าแบบนี้
อืม
จ้าแต่ แม่ดื้อด้วยไม่ยอมไปเซ็นไหว้ประสาท
จ้ะ
เขาว่านะเขารู้หมดเนาะเขาก็ว่าแม่หมดเลยจ้า
อืม จ้ะ อืม
แต่เขาว่าคุณแม่โตเด้อโตเขาว่าแบบนี้นะ
ให้สู้ต่อว่างั้น
สู้โตเด้อคุณแม่อย่าถอยเด้อ
อ๋อจ้ะ
เขาว่า
เอฟ ซี ก็ไม่น่าจะถอยนะคุณแม่เนาะ
จ้าเขาว่าแบบนั้นพวกพวกพี่น้องก็ไปด้วยเขาก็บอกว่าเออพวกยายยายจะได้ของคุณแม่เด้อหมวดนี้เขาว่าแบบนี้เลยเขาว่า
<laughs> อืมอ๋อคนที่ไปด้วยเหรอ
คนที่ไปด้วยเขาว่าจะมีโชคแล้วเขาว่านะแต่เขาไม่ได้ว่าแม่ดอกเขาว่าพวกยายยายไปด้วยนะ
อืม จ้ะ อืม
จ้าเขาว่า ไม่รู้ถูกหรือไม่ถูก เอฟ ซี เอ้ย
ลองดู
จ้า
ก็ยืนยันก็เป็นเลขตัวเดิมเนาะคุณแม่เนาะไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ
จ้าไม่เปลี่ยนแปลงจ้า
อืม
จ้า
ก็ งั้นก็ย้ำอีกทีเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะค่ะพยายามดูจ้า
เลขตัวนี้เนาะ จ้ะเผื่อบางท่านที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะ
จ้าพยายามงวดนี้ดูเนาะ
จ้ะ
ถ้าไม่ถูกก็อย่าเชื่อเด้อ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนเดิมนะครับ
จ้า
ก็
จ้า
เราจะพูดอย่างนี้ตลอดนะครับก็
ค่ะ
คำนี้น่าจะคลุมหมดแล้วนะครับโปรดใช้วิจารณญาณเพราะว่า คือถูกทุกงวดเป็นเรื่องโกหกครับแต่ผิดมั่งถูกมั่งนี่เป็นเรื่องจริงนะครับเพื่อน
จ้า ผิดบ้างถูกบ้างจ้า
เอฟซี ครับ จ้ะก็ไม่มีใครจะถูกตลอดนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน
ค่ะ
เอฟ ซี ที่ร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ก็หวังว่างวดนี้พรุ่งนี้เนาะ
ค่ะพรุ่งนี้จ้า
เอ่อพรุ่งนี้เพื่อน เอฟ ซี จะโชคดีกันเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ก็
จ้า
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้แอดจะมาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ งวดนี้เราก็ไปกันแบบเงียบๆนะคุณแม่เนาะ
ค่ะค่ะไปแบบเงียบๆจ้าจ้า
อาจจะไม่ได้ลุ้นอะไรมาก อ่ะละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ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 
บ ครับสวัสดีครั บ
สวัสดี <laughs>